ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ต้นขนุนอีกแล้วนะครับ ในคลิปก่อนก็เป็นต้นขนุนแต่ว่าเป็น ลูกขนุนที่ ออกผลมาติดดินเลยนะครับ แล้วก็เก็บเอา ได้แบบง่ายๆเลยครับ แต่ว่า ต้นขนุนคราวนี้ผมจะพาไปชม ไม่ใช่ต้นขนุนที่ติดดินนะครับ แต่ว่า อันออก ผลแบบ เราสามารถที่จะหยิบง่ายนะครับ อยู่ที่ กิ่งของต้นขนุนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ ว่าต้นขนุนนั้นไม่ใช่ต้นขนุนที่ติดดิน แต่ว่า มันออกผลนั้นมันอยู่ยังไงนะครับ ออกดกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่ครับต้นขนุนอีกต้นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นต้นที่ ตัดกิ่ง สูงออกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราปล่อยทิ้งไว้มันก็เลยกิ่งสูง ก็ยังมีอยู่ นะครับ เรายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้มันเป็นกิ่งที่แตกออกทางด้านข้างนะครับ แต่ว่า ต้นนี้จะไม่เหมือนต้นที่เคยทำคลิปมาก่อนนะครับ แต่ว่าต้นนี้เราตัดกิ่งให้กิ่งมันอยู่สูงนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าเวลาเขาออกลูกขนุนนะครับ ออกผลออกมานะครับ มันก็จะ โอ้เยอะอย่างนี้เลยนะครับ เป็นพวงเลยนะครับนี่ครับ ไม่รู้กี่ ลูกนะครับ เดี๋ยวผมนับตรงนี้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 กับด้านบนนะ10 11ที่ผมเห็นนี่11นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับโอ้โหนี่ดกจริงๆเลยนะครับ นี่ครับตรง ลำต้นตรงนี้นะครับ ที่เราตัดออกแล้วก็ปล่อยให้กิ่งข้างออกนะครับ พอเราปล่อยให้กิ่งข้างออก กิ่งที่ยืดขึ้นไปข้างบนนั้น มันก็จะมีกิ่งที่ยืดขึ้นไปสูงนะครับ เดี๋ยวให้ ลูกขนุน คู่นี้กับที่อยู่ด้านบนนั้นสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตัดออก เราจะตัดออกเลย เอากิ่งนี้ออกไว้แล้วก็ให้กิ่งพวกนี้มันโตขยายยืดออกไปกิ่งสาขานี้แตกออกมานะครับ ส่วนด้านนู้นเราจะตัดด้านบนออกเราไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพราะว่า ถ้ากิ่งเขา มีอยู่เขาก็จะเจริญเติบโตในกิ่งอื่นออกไป ผลก็จะออกมาดกลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นคู่เลยคู่แฝดคู่ 2คู่3นี่ครับ ยังไม่สุกพอนะครับ ยังไม่สุก เห็นแล้ว กิน โอ้โห ไม่รู้จะกินยังไงแล้วนะครับเนี่ย ถ้าคนที่ กินหวานมากๆ เดี๋ยวก็ เป็นเบาหวานนะครับ นี่ถ้าผมดูด้านนี้ผมจะนับว่ากี่ลูกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ด้านบนอีกลูกหนึ่ง12นะครับ ทั้งหมดมี12ลูก อุ้ย เยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆเลยนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับเราไม่ได้ดูแลไม่ได้รดน้ำ เราไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรนะครับ เขาก็จะออกผลอย่างนี้ของเขา นี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆ นี่ครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมีพื้นที่นะครับที่อยากจะปลูกผลไม้ทิ้งไว้ ผมก็อยากจะให้ปลูกไว้เผื่อ ในช่วงหนึ่งที่เขาออกดอกออกผลนะครับเราก็จะได้รับประทานผลของเขาตามฤดูกาลนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเสียเงิน ซื้อในตลาดนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมต้นขนุนต้นนี้นะครับที่ ออกผลมาอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็หยิบกินง่ายเหมือนกันนะครับในคลิปนี้ ก็คงจะสนุกในการกินขนุนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ